ไปไหนครับ
ดมด้วยได้ไหมอ่ะ
จาก KinnPorsche แมนสรวงมาสู่เรื่องชายค่ะพูดถึงแบบการทำงานร่วมกันกับอีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เต็มที่เหมือนเดิม จริงๆต้องบอกว่าเต็มที่เหมือนเดิมในรูปแบบที่มันต่างออกไป เพราะว่าตอน KinnPorsche The Series มันเป็นอะไรที่แบบโอ้ยเอาแค่ภาพ teaser เนี่ยก็คนละเรื่องแหละ ผมว่าคงเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่คงไม่ได้เห็นอย่างแรกเอา character ของโปก่อนผมว่าเรื่องอื่นไม่เคยเห็นโปแบบเนี้ยเหมือนกันของผมเองก็คงไม่ได้เห็นผมมีเรื่องอื่น มันไกลจาก KinnPorsche มากมากพอสมควรเลยครับ กับเรื่องของ character เนี่ยแต่ความสุขแล้วก็ความเซอร์ไพรส์คนความที่ว่าทุกคนจะ happy กับการได้ดูมันผมเชื่อว่าจะมีไม่แพ้ KinnPorsche เลยครับ
ผมว่า ทุกอย่างโตขึ้นทั้ง Be On Cloud ไมโปพี่ปอหรือทีมทั้งหมดทุกคนโตขึ้น จนกระทั่ง เดินทางจาก KinnPorsche The Series มาแมนสรวงแล้วมาซีรีส์ชายเนี่ย มันก็เกิดการตั้งคำถามว่า ถ้าเกิดว่า เราเกิดมาเป็นผู้ชายแล้วเนี่ย สิ่งไหนหรือยุคไหนหรืออะไรที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยได้เฉิดฉายในแบบผู้ชายมากที่สุดเราก็ต้องมองย้อนกลับไปในช่วงยุค 1969 มันคือช่วงที่แบบ ความอิสระเสรีมันเริ่มเข้ามาเพลงเข้ามาสีสันเข้ามาการยอมรับในสิ่งต่างๆเริ่มเข้ามามากขึ้นมันเลยเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ว่า ผู้ชายอ่ะ ชายชอช้างสระอายอยักษ์อะ หรือว่าชายที่แปลว่าเปล่งปลั่งเนี่ยมันคือการที่บอกว่าในเรื่องนี้มันมีผู้ชายที่ถูกจำกัดว่าผู้ชายคนเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าพอเทิร์นเป็นภาษาอังกฤษปั๊บแล้วผู้ชายล่ะเขาสามารถชายในแบบของตัวเองแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้กำลังบอกสิ่งนั้นอยู่มันก็เลยเป็นรสชาติใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นว่าในวันหนึ่งที่อโปโตขึ้น เป็นแบบไหนก็เป็นแบบตรินเงี้ยหรือพี่มายโตขึ้นในมุมต่างเขาก็เป็นแบบพี่มายที่รักดนตรี
คือแล้วถ้าจะใช้คำว่าชายเนี่ยคือเราเบ่งบานออกใช่ไหมครับมันคงเปรียบเทียบเหมือนดอกไม้หรือต้นไม้หลากหลายแบบที่มารวมกัน เป็นสวนหรือป่าอันหนึ่งในเรื่องนี้ที่ทำให้ทุกคนเข้ามาอยู่แล้วอบอุ่นใจเข้ามาอยู่แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันน่าค้นหาหรือเข้ามาอยู่แล้วโอ้โห มันน่าแบบ จั๊กจี้จังอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนี้มีให้ครบและที่สำคัญเรื่องของความรักมันคือสิ่งที่ลีดเรื่องนี้ครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆไม่ว่าจะยุคไหนอ่ะความรักมันเกิดขึ้นเสมอแต่อยู่ที่ว่า สังคมนั้นๆน่ะในยุคนั้นๆจะมองมันยังไงซึ่งจริงๆถ้าบอกว่าประเทศไทยยุคไหนน่าสนใจยศ1969เป็นอีกหนึ่งยุคที่น่าสนใจเพราะทั่วโลกจะได้เห็นประเทศไทย ในความมันว่าเฮ้ยจริงๆคนไทยมัน เขาเป็นเมืองที่บันเทิงรักสนุกแล้วมีหลากหลายวัฒนธรรมมาตั้งแต่ ยุคนั้นแล้วแล้วจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้เพราะว่าคือ มันมีการยอมรับ ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพทางด้านทางเรื่องเพศอย่างเงี้ยซึ่งประเทศไทยก็
ครับ
เป็นหนึ่งในประเทศที่แบบยอมรับและมีการจดทะเบียนอย่าง เป็น public แล้ว
อืม
ซึ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นการบอกว่าเฮ้ยเรามี culture ที่มันหลากหลายมากเรามันสวยงามมากมันเจ๋งมาก ตั้งแต่ยุคนั้นแล้วอ่ะแล้วผู้คนน่ะเขาจะมองเมืองไทยเปลี่ยนไปเขาจะคือไม่ได้เป็นแค่อาหารหรือเรื่องท่องเที่ยวแล้วมันเป็นเรื่องของผู้คน energy พลังงานต่างๆความสวยงามทุกสิ่งเลยแม้กระทั่งแบบ ตัวคนไทยด้วยกันเองอะว่าเดินทางไปเมืองไหนพวกเราก็สามารถ enjoy ได้ในทุกๆแบบ เราฟังลาตินเราฟังเพลงป๊อปเราฟังเพลงร็อกเราฟังเพลงแบบ อินเดียหรือเราฟังได้หลายแบบอะแล้วเราก็สามารถ blend เข้าไปได้กับทุกที่อะเพราะว่าอันนี้มันคือเสน่ห์ของความเป็นไทยที่พวกเราพยายามจะบอกผ่านซีรีส์เรื่อง Shine
ใช่ผมเห็นด้วยกับโปมากเพราะเรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงคือเสน่ห์ของคนไทยจริงๆแล้วหลายๆคนถามว่าไอ้ซอฟต์พาวเวอร์เราสนับสนุนอะไรยังไงมันเป็นช่วงนั้นมันแหมมันไม่จะเห็นอาหารไทยไม่จะเห็นอะไรไหมจริงความเป็นไทยที่แท้สำหรับผมนะมันคือคนไทยคือเป็นชาติที่เปิดรับ แล้วก็ blend กับทุกสิ่งทุกอย่างเข้า มาแล้วแบบกลายเป็นตัวตนเราที่มันมีเสน่ห์แบบทุกวันนี้ช่วงนั้นใน69ที่บอกเนี่ยมันเป็นช่วงที่เมืองไทยเปิดรับ ความเป็นฝรั่งความเป็นจีนความเป็นทุกอย่างเข้ามาความเป็นอินเดียความเป็นทุกอย่างเข้ามาแล้ว blend ซึ่งจะเห็นตาม character ต่างๆฮิปปี้เอยศาสตราจารย์เอยอะไรเอยและก็เห็นตามผ่าน point of view ของแต่ละตัวละครซึ่งผมว่ามีความน่าสนใจไม่ใช่แค่เรื่องของความรักอย่างเดียวแต่เรายังมีเรื่องของความเป็นมนุษย์คือผมว่า
ใช่
key หนึ่งในความเป็น Be On Cloud คือเวลาเราดูหนังหรือซีรีส์ของ Be On Cloud ผมว่าเราน่าจะได้กลับไปแล้วได้ อะไรบางอย่างที่มันคำเฉยๆคือได้ข้อคิดแต่ตรงนั้นแหละที่ทำให้เรารู้สึก ยังรู้สึกกับมันอยู่แบบ KinnPorsche ถึงทุกวันนี้เป็นต้นนะ
คือจริงๆเสน่ห์ของ Be On Cloud อ่ะมันอยู่ในหนังเรื่องนี้อย่างเต็มที่เลยเพราะว่ามันมีทั้งความจริงจังมันมีทั้งความขี้เล่นมันมีทั้งความน่ารักสดใสแล้วก็ดุมันและที่สำคัญคือกวนตีนอันนี้คือ character ของ Be On Cloud อย่างชัดเจนโปนิยามความเป็นไทยที่เล่าผ่าน Be On Cloud ว่ามันคือ การปรับตัวที่นอบน้อม ซึ่งอันเนี้ยบอกว่ามันคือความเป็นไทยที่ชัดเจนคือเราได้เข้าได้ทุกอย่างและเราก็ นอบน้อมกับทุกสิ่ง
ครับ
ค่ะแล้วก็จะได้ไปทัวร์อเมริกาก่อนด้วยก่อนที่จะฉายค่ะ
ใช่ใช่
จะไปเผยแพร่ความเป็นไทยที่อเมริกาด้วย
ใช่เลยก็สนุกสนานมากเพราะว่า เอาแค่คร่าวๆก่อน อย่างนักแสดงหลักก็อาโปพี่มายอะไรเงี้ยหรือนักแสดงอื่นๆที่คนได้เห็นกันก็คาดเดากันแล้วกันนะคือแต่ละคนจะมี character ส่วนตัวที่ต่างกันพี่มายก็จะเป็นคนที่ขี้เล่นนุ่มนวลเราก็แบบเฮฮาได้กับทุกที่คืออย่างโปก็แบบบ้าๆบอๆกวนๆอะไรเงี้ยคือแล้วอย่าง หลายๆคนนะ ที่ ยังบอกไม่ได้มันเขาก็จะมี character ส่วนตัวที่คิดว่าพอไปครับแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบ we are Thai we are Thai คือในความหลากหลายที่แบบมัน เรามีบุคลิกภาพที่ต่างกันอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะสนุกสนานและยิ่งกับความเป็นชายด้วย เพราะว่ามันก็มีแต่ผู้ชายนะ <laughs> ว่าความเป็นชายของบวกกับความเป็นไทยที่มาจากความเป็นไทยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึงที่ไปโปรโมทจริงๆผมว่าทั้งทีมตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วก็ มีความสุขกับการได้ไปเอาความเป็นไทยนอกจากที่เราคุยกันแล้วว่าคือการเปิดรับและ
อืม
blend ทุกอย่างเข้ามาเป็นตัวเราแล้วเผยแพร่ไปแต่ว่าอาหาร วัฒนธรรมอื่นมันก็คือ character ที่ชัดเจนเหมือนกันก็รอบนี้ไปอเมริกาก็คงเจอเรื่องพวกนั้นอาหารผมเคยแลกเปลี่ยนที่อเมริกาผมยัง
อืม อืม อืม
จำวัฒนธรรมคนไทย local ที่อยู่อเมริกาได้ผมยังติดต่อทุกวันนี้ผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้ไปตรงนั้นอีกครั้งนะครับและได้ไปเจอเขาได้ไป
อืม
enjoy กับ ความเป็นไทยในต่างแดนที่อบอุ่นครับ
ผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าผมเคยตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่นิวยอร์กแล้วก็ไม่กลับมาที่เมืองไทยอีก มันก็บังเอิญเจอแบบโควิดอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาทีนั้นวันนี้ก็มีโอกาสที่โปจะได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งโปเชื่อว่าทั้งโปแล้วก็ทีมอ่ะก็เรามีความสุขมาก เราไปที่นั่นในมุมที่เราโตขึ้นที่เราเข้าใจโลกมากขึ้นว่าจริง ๆแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวว่าที่ไทยเขาแบบไม่เปิดรับหรือว่า ทำให้เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างยากเนี่ยพอณวันนี้ที่โตขึ้นแล้วโปก็ โตขึ้นมากจากตั้งแต่เล่น KinnPorsche มาจนถึงแมนสรวงจนถึงเรื่องนี้มันทำให้พอได้เข้าไปเป็นตัวละครมันเข้าใจโลกมากขึ้นได้เข้าใจความเป็นไทยมากขึ้นวันนี้กลับไปใน วันที่โตขึ้นมีมุมมองที่กว้างมากขึ้น เราก็จะเห็นแล้วว่าจริง ๆ แล้ว ความเป็นไทยของเราอะต่อให้อยู่ที่ไหนอะมันก็สวยงามได้ทุกที่ แล้วเราก็ยังรักเมืองไทยอยู่เหมือนเดิม คือไม่ได้แปลว่าที่ไหนดีกว่าที่ไหน แต่เราต้องรู้ว่าเรามาจากที่ไหน เราโตมาจากที่ไหน ก็คิดว่า ครับ We shine ไลท์ไทยครับ
มีคำว่าโตเยอะแต่ว่าหน้าผมยังเด็กอยู่นะ
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะหน้าผมก็ยังเด็กอยู่ผมก็รู้สึกว่าพอขึ้นเลข3ผมว่าโอ้โหโอ้โห
ยังเด็กอยู่นะโบยังหน้าเด็กอยู่นะ ยังไม่แก่นะ
<laughs> ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มันก็ต้องช่วยล้างกันไว้หน่อย
มันก็ชายในแบบของเราใช่ไหมตาม
ใช่มันชายเป็นแบบในแบบของเรา
เรา
ใช่แบบของเรา นี่ครับตามโลโก้We love ก็คือเรารักในแบบของเรา We fight เราสู้ในแบบของเรา แล้วก็ We shine ในแบบของพวกเรา
อีก part ปีหน้ากับงานเดี่ยวของแต่ละคนบ้างค่ะเรื่องของอาโปก่อนจะแบบว่าได้เห็นเป็น fan meet หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะแบบคนรอคอย
โอ้ตั้งตารอเพราะโปก็ตั้งตารอเหมือนกัน ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมแล้ว ซึ่งมันก็มีหลายเพลงในชายที่โปชอบอะไรเงี้ย ก็รอดูกัน อันนี้คือแค่เป็นในจินตนาการของโป
ใน part เนาะอันนี้คือ part เดี่ยวถูกไหมหมายถึงว่าในปีหน้าของโป
ก็ต้องรอดู เพราะโปก็จินตนาการขึ้นมา
ส่วนพี่มายค่ะก็เขียนบทคิดถึง
ก็ยังอยากสานต่อคอนเสิร์ตนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วมันคือ
อืม
สิ่งที่อยากให้แฟนๆหรือคนที่รู้จักเราได้รู้ว่าจริงๆเราชอบแบบไหน
อืม
มันเลยเป็น point ออกมาจากตัวเราแต่ว่าคอนเสิร์ตที่แท้จริงในมุมมองของผมที่ผมเสพมาตลอดเวลาถึงทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าอยากทำให้คน enjoy กับ experience ที่ทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วก็ทำให้วันนั้นน่ะผ่านไป3ปี5ปี10ปีมันคือวันที่เป็นความทรงจำของคนที่มาดูคอนเสิร์ตของผม
อืม
ดังนั้นคอนเสิร์ตอื่นๆไม่ว่าจะ ปีหน้าหรือปีไหนผมก็ยังอยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนจำ moment เหล่านั้นได้ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าคอนเสิร์ตพี่มายครบรอบ1 ปีแล้ว
1 ปีแล้วเร็ว
มันเร็วมากเลยเนาะ
ก็เร็วเร็วเร็ว
เร็วมากแต่ว่าความหล่อพี่มายไม่ลดลงเลย นี่
แตงโมก็ยังเหมือนเดิม
อะไรฮะตำนานแตงโมยังชุดแตงโม
เลือกเองเนี่ยนะ
แตงโมแตงโมแตงโม
เลือกเองนะ ครับ
ก็ จริงๆคิดว่าพวกเราก็เติบโตขึ้นในมุมต่างๆอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากติดตามพี่สนพี่โอบพี่ยูโร
ครับ
แม้แต่พี่นก คือพี่นกที่บอกว่าโหเรื่องนี้ยากพวกเราก็รู้สึกยากไม่แพ้กัน
อืม
ก็สนุกมากๆจริงๆคือบทมันแบบว่าคิดว่านี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่ บทดีที่สุดตั้งแต่โปเคยอ่านมา
อืม
คือโปอาจจะยังเด็กนะมันแบบ
ตกลงเด็กหรือโต
<laughs> ยังเด็กอยู่แบบได้ดูบทมันน้อยแต่ว่าเรื่องนี้
ครับ
รับรองว่าทุกคนจะสนุกไปพร้อมกับเราแล้วก็เชื่อว่าทุกคนติดแฮชแท็กว่าชายแม่งแซ่บ
มันมีความแซบความแรดอยู่ในนั้นจริงๆจริงๆมันมี
ใช่ ใช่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 
คืออยากพูดเยอะๆนะแต่กลัวไปแตะเส้น spoil จนมันข้ามไปอ่ะ
ใช่
ผมจะเกรงเป็นพิเศษวันนี้
ให้ฝากผลงานที่จะได้เห็น แบบไม่ spoil
อืม
แบบไม่ spoil ก็ที่เห็นชัดๆเลยคือเรื่องชายเพราะว่าคือมันต้องบอกอย่างนี้ ที่ขายเรื่องนี้เป็นหลักไม่ใช่เพราะวันนี้เป็นวันของชายนะแต่ว่าเราเตรียมกันมานานแสนนานจริงๆทุกแบบผมมันมีเพลงซึ่งตั้ง9เพลงทุกคนยังแบบแยกร่างไปประกอบรวมกันเสื้อผ้าหน้าผมอย่างเงี้ยโปก็ประชุมก็ทำอย่างเงี้ยคือ
อืมใช่ อืม
เราคาดหวังส่วนตัวแล้วกันผมคาดหวังมากๆกับเรื่องนี้คือผมไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จ อะไรมากมายขนาดไหนไม่รู้แต่ผมคาดหวังว่าแฟนๆที่รออยู่หรือว่าคนที่ชอบซีรีส์แนวนี้หรือกลิ่นแบบ ไทยแบบย้อนไปช่วงนั้นน่ะเดี๋ยวที่ผม in love เนี่ย
มัน อืม
เขาจะมีความสุขและได้อิ่มเอมกับหนึ่งผลงานที่เรา
อืม
craft กันจริงๆ
ใช่
แค่นั้น อ่าฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะครับแล้วก็ผมยังมี
อืม
Jet Lag อยู่นะครับอีก character หนึ่งดูได้ครับผ่อนคลายวันนี้วันพุธก็ดูได้
ใช่ อันนี้ชื่อเรื่องว่าชาย
ครับ
เจนแหลกเขาชื่อว่าชายเหมือนกันนะฮะคุณชาย
ใช่ครับ ใช่หรือถ้าใครคิดถึง KinnPorsche The Series ก็ช่อง 7 ดูแบบไม่ HD แบบดูแบบไม่ต้องเสียเงินเนาะ
HD อืม
ได้บรรยากาศแบบดูปุ๊บมีโฆษณาปั๊บดูปุ๊บมีโฆษณาปั๊บก็เอ้าดูมันเป็น moment อีกแบบหนึ่งซึ่ง อ่ะ 4 ทุ่มครึ่งเสาร์อาทิตย์เริ่มที่ 14 มิถุนายนนี้ได้ดู KinnPorsche ย้อนหลังแล้วลุ้นมากว่าช่อง 7 HD เขาจะเซ็นเซอร์อะไร ผมก็ลุ้นเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูด้วยกัน
ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะเหลือแค่ไหน แต่ไม่เป็นไรมันสามารถติดตามในแอปพลิเคชันได้แต่ใดๆก็ตาม
ครับ ครับ
นึกถึง Shine นึกถึงช่อง 7 HD แล้วก็
ครับ
VTV ได้ติดตามกันและที่สำคัญคืนนี้สิ่งที่อยากฝากทุกคนไว้ ดู trailer แล้ว cap ใน moment ที่คุณชอบ หลายๆ moment ก็ได้ แล้วก็แชร์กันลงไปในโซเชียลมีเดียแชร์กันเยอะๆเพราะว่า we are back อะ กับการที่พวกเราอย่างเต็มที่พวกเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ทำผลงานนี้ขึ้นมา เชื่อว่าทุกคนจะ enjoy ไปพร้อมกับเรา
อืม
ก็มีผลงาน Shine ของโปนะครับ ของพี่มายก็มีเรื่องของ
มีผลงานชายครับ
ชาย เพราะว่าชายจากเจ็ตแลก แล้วก็ผลงานเพลง
เริ่มงงสมองเริ่มงง เดือน2เดือน3 4 5เดือนที่ผ่านสมองเริ่มงงเดี๋ยวถ่ายชาย5วันสักพักไปโผล่ชายเริ่มงง
ใช่ และที่สำคัญก็ตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรรอติดตามครับ
โอเค
ในปีนี้แน่นอนแล้วก็ชาย 2 สิงหา
ครับ
ได้ดูกันแน่ๆ แล้วก็ติดตามกันนะฮะ
โอเค ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณครับ
ไปแล้ว ไปเถอะ
Audio Jungle.